สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อากาศดีนะคะ มีลมมาเบาๆนะคะสำหรับที่บ้านค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นสบายค่ะสำหรับตอนเช้านะคะ วันนี้ก็จะพามาชมดอกของแคคตัสสกุลแมมนะคะ ที่เห็นก็จะมีแมมคามิเน่นะคะ แมมขุนนก นะคะ นอกจากนี้ก็จะพามาดูวิธีการผ่าหัวบอนสีนะคะ ที่ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงกลางแจ้งนะคะ ค่ะ สีชมพูนี้ก็เป็นสกุลแมมนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อคามิเน่ขาวนะคะ แล้วก็ขนแกะน้องก็ตายไปบางส่วนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีไม้ที่มีอาการสนิมนะคะ สีส้มๆน้ำตาลนี่คือน้องมีอาการสนิมค่ะ อาจจะเกิดจากไม่ค่อยได้รับแดดนะคะ แล้วก็ได้รับน้ำมากจนเกินไปค่ะ แต่ตอนนี้แดดเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะคะ พอเข้าฤดูร้อนเนี่ยที่บ้านก็จะได้แดดค่อนข้างเต็มที่นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของบอนสีนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้นะคะก็พอจะมีเวลาว่างก็เลยจัด กระถางต้นไม้ใหม่นะคะ เปลี่ยนบริเวณใหม่เพื่อต้อนรับฤดูกาลใหม่ที่แดดมีการเปลี่ยนทิศทางค่ะ น้องๆบอนสีหลายๆต้นนะคะ เหลือใบน้อยแต่ก็มีหลายๆต้นเนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้ก็เขาก็กำลังออกดอกนะคะ น่าจะเป็นวิธีการเอาตัวรอดของต้นไม้ค่ะ สังเกตนะคะฝั่งนี้ก็จะเห็นแดดตอนเช้าเนี่ยเริ่มที่จะส่องเข้ามาใต้ชั้นได้แล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นยิมโนที่เพาะเมล็ดนะคะ หลายๆ กระถางเนี่ยนะคะก็เริ่มเต็มนะคะ ก็เลยต้องเคลียร์พื้นที่เอาไม้ใบเนี่ยมาไว้อีกโซนหนึ่งนะคะ ถ้าแดดเกินไปไม้ใบที่เขาอยู่ในร่มเขาเขาก็มีอาการเหลืองๆนะคะเนี่ยค่ะ ตัวอย่างของยิมโนนะคะ ที่น้องเริ่มโต มากขึ้นนะคะ เขาก็จะมีการเบียดกระถางจนเกินไปนะคะ เราก็ต้องนำมาเปลี่ยนกระถางใหม่หลายๆกระถางนะคะ ต้นอาจจะมีตายไปบ้างก็จะได้ทำการเคลียร์พื้นที่นะคะ ต้นไหนตายแล้วก็จะเลือกออกเนี่ยค่ะ ตัวอย่าง ฝั่งนี้ก็เป็นยิมโนนะคะ อันนี้ถ่ายจากอีกโซนหนึ่งนะคะ ใน ในอันนี้ก็จะเป็นตู้อบนะคะ เพื่อที่จะใช้อนุบาลพวก ไม้ใบนะคะ แล้วก็พวกบอนสีค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคคตัสนะคะ แล้วก็ไม้อวบน้ำอื่นๆ รวมถึงไม้ใบพวกฟิโลเดนดอนนะคะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่ก็จะเป็นยิมโน ด่างนะคะ แล้วก็มีที่เป็นคริสนะคะ นี่เป็นไม้ใบค่ะที่ย้ายมาจากโซนเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมาวางไว้ ภายใต้ตู้อบ แต่ว่าเป็นแบบว่าเปิดให้อากาศถ่ายเทแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ใบอื่นๆนะคะ มอนสเตอร่ายางอินเดีย โชคเก้าชั้นนะคะ ที่บ้านค่อนข้างปลูกไม้หลากหลายนะคะ ชอบต้นไหนก็เอามาปลูกวางๆรวมๆกันนะคะ อ่า เริ่มจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ จริงๆมีต้นไม้ไม่กี่ต้นนะคะ ช่วงโควิด work from home ก็มีการเรียกเพื่อนๆเข้าบ้านมาเยอะเลยนะคะ รวมถึงเราก็ มีการขยายพันธุ์นะคะ ซื้อมาอาจจะต้นสองต้นแล้วก็มีการขยาย ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งการเพาะเมล็ดการปักชำค่ะ ฝั่งนี้ชวนชมก็ย้ายมานะคะ สังเกตเพราะว่าพอเขาได้แดดนะในช่วงบ่ายนะคะ เป็นแดดทิศตะวันตกช่วงนี้แดดกำลังเหมาะกับน้องๆชวนชมนะคะ ก็เลยย้ายบางกระถางมาไว้ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ขออภัยสำหรับรูปที่กลับไปกลับมานะคะ เพราะอยากให้เห็นต้นภาพรวมค่ะ อันนี้เป็น บอนสีเอามาที่จากกระถางที่เลี้ยงกลางแจ้งนะคะ น้องๆให้หัวแบบใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆของเขานะคะ และนี่ก็เป็นอันนี้มาจากหัวเดียวที่เป็นหัวใหญ่ๆ ก็เลยนำมาผ่าเป็นสี่ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ทาด้วยปูนแดงนะคะ ขนาดหัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เอ่อ หกเซนติเมตรนะคะ ก็จริงๆถ้าผ่าแบบชิ้นเล็กเนี่ย เป็นการผ่าบอนสีชิ้นเล็กเนี่ย อาจจะได้เป็นร้อยๆชิ้นนะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ย เอ่อ เน้นเลี้ยงเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ได้เลี้ยงขาย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราผ่าเป็นหัวใหญ่ๆเนี่ย น้องก็จะงอกได้ไวแล้วก็ได้ต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ สำหรับดินที่บ้านก็จะใช้ดินปลูกทั่วไปผสมกับใบกัมปู ขุยมะพร้าวสับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย นะคะ แล้วก็รองกระถาง อันนี้เป็นกระถางขนาดประมาณ สิบ นิ้วนะคะ ด้วยกาบมะพร้าวสับใหญ่นะคะ ก็จะปลูกธรรมดาเลย อันนี้เป็นหางลิงนะคะที่ นำมาตัดออกจากตอนะคะ เนื่องจากว่าตอเขาเนี่ยมีเพลี้ยขึ้นแล้วก็ มีอาการเหลืองนะคะ ก็เลยเอามาปาดเอาหัวออกนะคะ ไว้ได้เกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นยิมโนที่ขัดเอาเพลี้ยออกนะคะ น้องๆก็สภาพดี อันนี้ย้อนกลับมาดูนะคะว่าเมื่อเราใส่ดินประมาณหนึ่งแล้วนะคะ พอใกล้ๆที่บริเวณ เอ่อ จะ จะเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็จะใส่ หัวที่เราผ่าไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะเอาดินโปะโปะหน้าเขานิดนึงนะคะ พอคลุมคลุมไว้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ พออากาศอาจจะช่วงเย็นนะคะ หรือแบบแดดอ่อนแล้วนะคะ ค่อยเอา ต้นที่เราปลูกย้ายกระถางเนี่ยนะคะ ไปไว้ ซึ่งคิดว่าจะเอาไปปลูกบริเวณเดิมนะคะ ก็คือกลางแจ้งเพราะ บอนสีที่บ้านเนี่ยสังเกตนะคะ เขาจะชอบโซนตำแหน่งนี้ของบ้านเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะอากาศ และก็บริเวณแสงแดดที่ได้รับนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการเลี้ยงไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ